ดูดวงอาชีพชาวราศีกุม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ของปี คุณจะได้รับโอกาสในการทำงานร่วมกับผู้มีอำนาจระดับสูง ซึ่งจะช่วยเพิ่มทักษะและมุมมองในการทำงานให้ดีขึ้นอย่างมืออาชีพ การสนับสนุนจากผู้อาวุโส และการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการทำงานจะเปิดประตูแห่งความสำเร็จใหม่ให้กับคุณ ตามที่แนะนำโดยการคาดการณ์ด้านอาชีพในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณอาจได้รับโอกาสทางการเมืองด้วยซ้ำ จะมีภาระงานความต้องการความอดทน และความพยายามอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการวิจัยเพื่อดำเนินการตามแผนและแนวคิดของคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องอันเนื่องมาจากการเคลื่อนที่ของดาวเสาร์ตามที่ระบุไว้ในการคาดการณ์อาชีพของชาวราศีกุมในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในความเป็นจริง ไตรมาสที่สามของปีอาจสร้างการขาดทรัพยากร และการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานเมื่อดาวเสาร์ถอยหลังเข้าคลองแต่ช่วงเวลานี้จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาทักษะของคุณ และรับโอกาสใหม่ๆที่ห่างไกลจากที่ปัจจุบันของคุณ โปรดใช้ความระมัดระวังในไตรมาสสุดท้ายของปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากการตอบกลับเชิงรุกโดยได้รับแจ้งจากตำแหน่งของราหูในดวงชะตาปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคุณอาจก่อให้เกิดความท้าทายในที่ทำงานได้ นอกจากนี้ การตัดสินใจทางอารมณ์จะลากคุณไปสู่เส้นทางที่ผิด นอกจากนี้ การเดินทางที่ไม่จำเป็น และอุปสรรคในการดำเนินการตามแผนอาจทำให้เกิดความตึงเครียดในไตรมาสสุดท้ายของปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังที่เห็นได้จากการเคลื่อนที่ถอยหลังเข้าคลองของดาวพฤหัสและดาวอังคาร เป็นการวิจัยและการวิปัสสนาที่จะช่วยให้คุณเอาชนะความท้าทายในที่ทำงาน โดยพิจารณาตำแหน่งของคีทูในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีกุม โดยรวมแล้วปีนี้จะไม่ขาดแคลนงาน และโครงการ ผู้ติดต่อของคุณจะขยายออก และคุณจะได้รับข้อตกลงใหม่เนื่องจากทักษะของคุณ หากได้รับการจ้างงาน ปีนี้จะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่ก็จะทำให้คุณได้รับโอกาสในการทำงานจากสถานที่ที่ต้องการด้วย ช่วงสิ้นปีคุณจะได้รับคำชื่นชมจากเจ้านาย และอาจมีโปรโมชั่นด้วย ดูดวงความรัก ราศีกุม ปี พศ ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการประกาศถึงช่วงเวลาที่ดีสำหรับชีวิตรักของคุณ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรก คุณจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น และกลายเป็นความมุ่งมั่นระยะยาวเช่นการแต่งงานกับการเคลื่อนไหวอันเป็นมงคลของดาวพฤหัสตามคำทำนายความรักของชาวราศีกุมปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าโสดจะเจอคู่ดีๆในช่วงนี้ แต่ควรคำนึงถึงพฤติกรรมของคุณ เนื่องจากความก้าวร้าว และทัศนคติที่เรียกร้องภายใต้อิทธิพลของดาวพุธถอยหลังเข้าคลองอาจทำให้ทุกอย่างบูดบึ้งได้ ไตรมาสที่สามของปีอาจทำให้เกิดอุปสรรคเช่นความยากลำบากในการแสดงความรู้สึกต่อคู่รัก ซึ่งเกิดจากการขาดความมั่นใจในความสัมพันธ์ และความไม่มั่นคงในความมุ่งมั่นภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ เมษายน สิงหาคม และธันวาคมก็อาจเป็นเรื่องยากสำหรับความรักเช่นกัน เนื่องจากช่องว่างในการสื่อสาร งาน หรือการแทรกแซงของบุคคลที่สาม คุณอาจพบการปลดประจำการในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน อาจมีความปรารถนา หรือความต้องการที่ผิดปกติซึ่งคู่ของคุณจะไม่ได้รับการชื่นชม และยังอาจเป็นช่วงของกิจการลับภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์และเกตอีกด้วย ดูดวงการแต่งงานของชาวราศีกุมปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะถือว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นในชีวิตสมรสของคุณ และให้แน่ใจว่าคุณยืนเคียงข้างคู่สมรสของคุณในทุกสถานการณ์ ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์จะช่วยให้ความสัมพันธ์เชิงบวกกับคู่สมรสของคุณ และโดยทั่วไปเป็นช่วงเวลาที่ดีกับครอบครัวของคุณ คู่สมรสของคุณจะให้การสนับสนุน และคำแนะนำแก่คุณ โดยเฉพาะในช่วงสองไตรมาสแรกของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดี คุณอาจจะร่วมเดินทางด้วยกันเพื่อเพิ่มความผูกพันของคุณ สิ่งต่างๆอาจเป็นเรื่องยากเล็กน้อยในช่วงสองไตรมาสที่ผ่านมา ดังที่ระบุไว้ในการคาดการณ์การแต่งงานในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากคุณจะถูกบังคับให้รับผิดชอบบางอย่างในนามของคู่สมรสของคุณ คุณอาจรู้สึกถูกจำกัด และไม่มีเวลาคุณภาพสำหรับตัวเอง ในช่วงเวลานี้อาจถึงขั้นขาดความปรารถนา และความใกล้ชิด การละทิ้ง และขาดการแสดงออกเพื่อแสดงความรักต่อกันภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ ราหู และเกต ตามที่ทำนายไว้ในปี พ.ศ. สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีกุม นอกจากนี้ยังอาจมีความท้าทายและความเครียดเนื่องจากความคาดหวังที่มากเกินไป ความโกรธ และการปะทะกันทางความคิดเห็นอย่างกระทันหัน ดูดวงการเงิน และการเงิน ราศีกุม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะนำแหล่งรายได้ที่ดี และสวนเพิ่ม กำไรจากทรัพย์สิน และมรดกมาให้คุณ การลงทุนในที่ดินจะให้ผลลัพธ์เชิงบวก และคุณยังจะได้รับประโยชน์ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจากทรัพย์สิน หรือยานพาหนะ ตามที่ระบุในการคาดการณ์ทางการเงินของชาวราศีกุมในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่อาจมีความท้าทายในการประหยัดเงินที่คาดหวังไว้ภายใต้ผลกระทบของราหูที่แข็งแกร่ง เนื่องจากอาจมีค่าใช้จ่ายกระทันหันเนื่องจากความรับผิดชอบของครอบครัว สุขภาพ การเปลี่ยนสถานที่ และการเดินทางเนื่องจากการทำงาน โดยเฉพาะครึ่งปีแรกจะเต็มไปด้วยค่าใช้จ่าย แต่โดยรวมแล้วคุณจะรวบรวมกำไรทางการเงินจากผู้เฒ่า เพื่อน อัตราแลกเปลี่ยน และการลงทุนในตลาดหุ้น ตามคำทำนายเงินของชาวราศีกุม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจได้รับผลประโยชน์ไกลจากตำแหน่งปัจจุบันของคุณภายใต้อิทธิพลของพระราหู คุณสามารถซื้อยานพาหนะซึ่งจะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น ดูดวงสุขภาพ ครอบครัว และเด็ก ราศีกุม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชีวิตครอบครัวจะมีความสุข และได้รับการสนับสนุนจากคู่สมรส และลูกๆของคุณ ตามคำทำนายครอบครัวชาวราศีกุมปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีโอกาสพบปะสังสรรค์เล็กๆน้อยๆ และเฉลิมฉลองที่บ้าน แต่สำหรับพ่อแม่และสามีภรรยา คุณจะต้องให้ความสนใจมากขึ้น และรักษาแนวทางเชิงบวกไว้ เนื่องจากตำแหน่งของราหู และเกตในดวงชะตาครอบครัวราศีกุมปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ ในช่วงครึ่งปีหลัง สุขภาพของพ่อแม่จะต้องได้รับการดูแลจากคุณ และอาจมีความคิดเห็นขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในครอบครัวกระทันหันซึ่งจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณ แต่เพื่อนใหม่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และมีโอกาสสูงที่จะได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวด้วยการสนับสนุนอันเป็นมงคลจากจูปิเตอร์ อาจมีอุปสรรคในการได้รับผลประโยชน์ทางการเงิน หรือมรดกจากครอบครัว ในแง่ของสุขภาพ ราหู เกต และดาวเสาร์สามารถสร้างสถานการณ์ที่การละเลยเรื่องอาหาร และสุขอนามัยอาจทำให้เกิดปัญหาบางอย่างได้ ในเดือนเมษายน กันยายน และธันวาคม คุณอาจเผชิญกับปัญหาผิวหนัง หรือฟัน ดังที่ระบุในดวงสุขภาพของชาวราศีกุม ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความคิดเชิงลบ หรือการคิดที่ไม่จำเป็นอาจทำให้เกิดความเครียดได้เช่นกัน